เอาละครับ OverTopup กับ FC 24 ภาคใหม่ของพวกเรานะครับ มีผู้ติดตามมากมายจดบริษัทชัดเจนแถมยังมีรีวิวอีกเต็มๆนะครับ พิมพ์ใน Google ได้เลยว่า OverTopup ช่องทางติดต่อมากมายบนหน้าจออย่าลืมทักไปหาได้เลยนะครับ และ fifacoin.com กับภาค FIFA ภาคใหม่ที่รออยู่ EA Sports FC 24 ลดสูงสุดถึง 20%มาแล้วนะครับ search Google พิมพ์ fifacoin.com เข้าไปแล้วกด Pop Up มีของ Pre-order ลดราคามากมายให้ท่านเลือกสรรนะครับ และอย่าลืมครับกรอกโค้ด ZEALX เหมือนเดิมลด 5% ครับ fifacoin.com ครับผม กันซิลอต FC 24 นะครับ วันนี้วันจันทร์ก็เป็นวันแห่งการ loop นะ ซึ่งก็อัปเดตมาอีกเรียบร้อยแล้ว ผมเกือบทำแพ็ค85 ไม่ทัน เมื่อกี้ผมเล่น ผมมา stream เนี่ย4ทุ่ม แต่ผมไปเล่นฟุตซะนานไปหน่อยนะครับ วันนี้มี 84 Player Pick นะ 85คูณ5ยังมาอยู่นะครับ แล้วก็มี 82 Player Pick เลย นี่ทำซ้ำได้ไหนดูซิ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ แต่ราคามันก็คงจะไม่แพงหรอกครับ ใช้ rare 2ใบก็มากกว่าเดิม 1 แต่เพิ่ม rate ก็ถือว่ารับได้นะแล้วมีดาวินมาชิสมานะครับ ไม่ใช่ดาวินนูเยสนะ เอามาก็โดนคนด่าอีกว่ามันทำไมนะถ้าลาลิก้าเอาโมราต้ามาซึ่งไม่มีการ์ดเลยก็ยังอาจจะมีคนอยากเล่นถูกไหมโมราต้าเนี่ยแต่มาชิสมาก็ใส่เนี่ยเว้นมาอย่างนี้ก็ใส่ marksman ไปนะครับใส่ marksman เหมาะสุดเป็นโคปาอเมริกาเหมือนเดิม ชนะบวก 1 ชนะ 3 บวก playstyle 1 แล้วก็เข้ารอบ quarter final บวก 1 ชนะ semi-final บวก1 cutout 5 skill 5เข้าชนะชิงก็บวก 1 แต่โอ้โห ยากเลยครับ เวเนซุเอลาเอามาเหมือนมาให้ด่าเวเนซุเอลาเชียร์ยังไงก่อนเวเนซุเอลาครับ แต่คือโอเคอะเผื่อได้ฐานคนเล่นจากเวเนซุเอลานะผมไม่ทำนะครับอันนี้มี 84 Player Pick มาด้วยแล้วก็ 85คูณ5เลยนะ 84 เนี่ยใช้ rate 84 กับ 85 นะครับมันก็น่าจะงั้นๆนะ เพราะว่าคนเปิดรางวัลฟุตก็ rate ก็น่าจะประมาณเดียวกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมไปเปิดเล่นกับคนดูในไลฟ์มี 85 ให้ทำ3ซอง งั้นเดี๋ยวผมทำด้วยแล้วกัน เดี๋ยวคุณอามเขาทำ Player Pick ด้วย งั้นเดี๋ยวผมทำ 84 Player Pick กับ 85คูณ5 เมื่อกี้ให้ดูแล้วกันว่า rate เป็นยังไงนะครับไปเอาล่ะ มาเดี๋ยวผมเปิด 85คูณ5ให้ดูกันก่อนว่าแจ่มหรือเปล่า ผมขอแค่สีมาใบเดียวจาก 3 ซองนี้ก็คือโอเคแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้เป็นฟุตต่อเนี่ยหมับเข้าให้ไม่มีสี เปิดมาได้ 87 กุ้มกิ่มไปนะครับ ได้ 86 85 มา ถามว่าไปทำอะไรดี อันนี้ ถามว่าทำอะไรดีใช่ไหม คือพวกเนี้ยมันเอาไปย่อย Exchange ได้หมดเลย แต่ว่าบางคนก็อยากจะเอาไปวนย่อย 85 เพื่อ loop ซึ่งไอ้ 85 เนี่ยมันใช้ rate เห็นไหมมันใช้ rate 85 แต่มันใช้ Team of Season ด้วย คราวนี้เวลา loop อะผมจะใส่แค่ 85 กับ 86 ถ้ามันเป็นตัวซ้ำเนี่ยผมจะใส่แค่นี้ ถามว่าทำไม เพราะว่าเนี่ยดูนะปึ๊บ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 แค่นี้ rate ก็ดันไหลแล้วอะเพราะว่าเวลาที่เราใส่ Team of the Season ไปใช่ไหมครับ Team of Season เราอะ rate อย่างขี้เหร่ขี้เหร่มันก็ 90 เพราะฉะนั้นน่ะมันจะล้นมันจะล้นอ่ะเดี๋ยวผมลองใส่ 81 ดูเนี่ยลองใส่ 81 ดูปุ๊บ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  rate ก็จะ 85 แล้วเห็นไหมเออ ทีนี้ผมใส่ 82 ไปอีก 2-3 ใบเนี่ยก็ถึงแล้วใส่ 82 ใบเนี่ยขาดอีกนิดหน่อยก็น่าจะอีกใบเดียวถูกไหมมันจะทำให้ผมประหยัด rate ไปได้ครับอันนี้คือแล้วแต่ท่านผู้ชมนะแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมถ้า 87 ขึ้นเนี่ยผมจะไปย่อย Exchange ครับแบบนี้เลยผมจะไปย่อย Exchange เลยเพราะว่ามันไปลุ้นเสี่ยวซองอื่นมากกว่าซองคือซองมันแลเยอะแต่ถ้าซองเอา 85 86 ไปย่อยอ่ะบางทีซองมันก็ไม่ได้ต่างมันเปิดแล้วมันก็ไม่ได้ลุ้นอะไรอ่ะแต่ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยววันนี้คุณอามจัด Player Pick มาให้ดูล้นๆผมมีหน้าที่เปิด 85 กับ Player Pick 84 ให้ท่านผู้ชมดูเดี๋ยวดูอีก3ซองปึ๊บซองที่2อู้มา 88 แล้วนะครับใกล้ละ rate มากมากขึ้นเรื่อยๆแต่คือซ้ำหมดเลยมี 85 2 ใบทุกคนก็ไปทำนี่ก็ได้ทำ85 เสร็จเหลือก็มาทำ84 นี่ก็ได้ 84 เนี่ยมันใช้ 84 กับ 83 เนาะ Player Pick ก็เหมือนเดิมผมก็จะย่อยแค่ 85 กับ 86 แบบนี้เลยย่อยแค่ 85 กับ 86 เสร็จแล้วเนี่ยพอมันใช้ 84 เนี่ยผมก็ใช้แค่ 83 กับ 84 ข้างในเนาะ untrade เนี่ยปุ๊บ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 83เนี่ยมันจะไม่พอเห็นไหมมันจะ rate ไม่ถึงก็ยก 83 ออกไปใส่ตัวเมื่อกี้ก็ได้อ่ะ8685 กับ 87 ถ้าผมมี 87 เยอะก็ไม่เป็นไรก็ใส่ 87 ดูเนี่ยพอใส่ 87 rate จะเกินเห็นไหมพอใส่เยอะแล้วก็ลดลงมาเนี่ยใส่ 83 เอา 82 มาใส่แทน 83 ก็ได้ ถ้าเผื่อแบบอยากย่อยตัวซ้ำไปเพิ่มอ่ะใช่ไหมผมคิดว่าใส่ 82แล้วแต่เลยนะแต่ผมมองว่าอย่างเงี้ยไม่ค่อยคุ้มครับถึงแม้ว่ามันจะดัน rate ลงไปได้จริงนะแต่มันก็ไม่คุ้มเพราะว่าผมว่าไปเปิดแพ็คลุ้นต่อใน Exchange จะดีกว่าใช่ไหมเนี่ยผมใส่ 83 ไปตรงเนี้ยคือมันได้จริงแต่ว่ามันเราเสีย 87 ไปเราเสีย 85 ไปใช่ไหมมันก็อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่ แต่อย่างอันนี้ใช้ 83 ผมก็อาจจะใส่ 87 ไปอีกใบนึงตัวซ้ำแต่ 88 ผมไม่ใส่แล้วแน่นอนแล้วก็ใส่ 82 ดูทั้งหมดเลยลองดูอุ้ยไม่พอฮะหัวไม่พอก็ต้องใส่ 83 อีกใบนึงลองดูแล้วกันแต่ผมว่าถ้า 87 ขึ้นไปเนี่ยคุ้มสุดก็คือไปลง Exchange ใช่ไหมครับ เนี่ยอันนี้ผมเหลือ 88 อยู่ใบเดียวละ rate มันจะดีไหมเนี่ยมันแพงมากเลยเนี่ยผมทำย่อยไปตั้งหลายตัวผมได้มาแค่ Enler ขายได้เนี่ยผมได้ 84 มาซองเดียวย่อยไปตั้งหลายตัวไหนดูดิโอ้ยแต่มันอ๋อมัน4 player pick ผมรู้แล้วมันแพงขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็น 84 แต่ว่ามันเป็นแบบ4 3 pick ใช่ป่ะ มันเป็นแบบ4 3 pick มันไม่ใช่แบบนี้อันนี้มันเป็น 84 แบบว่าเลือก 4มันเลือก 4 นี่เองมันก็เลยขอขึ้นราคาเราหน่อยถามว่าดีไหมมันก็แล้วแต่วิจารณญาณนะผมว่าแอบตึงมืออยู่เปิดไปไม่มีสีเลยอย่างนี้ก็ไม่ไหวอ่ะใช่ป่ะไม่รู้เหมือนกันผมทำไป เอาตัวซ้ำหยอดไปนี่ผมเปิด 85 ไป 2 ซองแล้วนะผมยังไม่ได้สีเลยแล้วก็ผมเปิด 84 ไปอีกซองหนึ่งใช่ไหม มาเดี๋ยวผมเปิดไอ้อะไรนะ85 ต่อลุ้นยากมากเลยอ่ะแต่ถามว่าผมอยากได้ใครผมอยากได้ โรนัลคูมันอยากได้โรนัลคูมันมาเล่นขำๆโอ้ใจร้ายมากไม่มีสีเลยการ์ดสีไม่ออกเลยอ่ะเปิดกันมา3ซองแล้วแล้วก็ไม่มีการ์ดสีเลยเนี่ยแต่ได้ 88 มา 2 87 มา 1 ก็ผมว่าอันเนี้ยคุ้มสุด 88 ลง Exchange เนี่ย 88 ลง Exchange 88 ลง Exchange ไปเลย แล้วก็ 87 ก็ลง Exchange 86 ขึ้นไป 86 ค่อยไปลง 85 ใส่เลย เอาไปย่อย8ไอ Player Pick อะไรก็ไปย่อยใช่ไหมแต่ว่า 86 ผมว่าเอาไปย่อยได้ ไม่ต้อง Exchange หรอก Exchange บางที rate กากงั้น 86 ผมลงนี่เนี่ย 86 ผมเอาเดลิทมาลงนี่ แล้วมันใช้ rate 83 ก็ใช้ 82 83 ไป ถ้า 82 หมดมันจะไม่ได้แล้วก็เติม 83 ไป 3 ใบ ทุกคนต้องไปกะเอาเองฮะ ผมว่า มันต้องกะด้วยสายตามาผมเปิด 84 ให้ดูอีกซองหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมไปพาไปเปิดแพ็คของคุณอาร์ม คุณอาร์มทำ player pick มารีวิวครับ rate ไม่ได้ดีขึ้นเลย ผมว่าพี่น้อง ผมว่า rate ยังก่ำอยู่ มัน4 pick จริงแต่ว่าโห เอ้ยผมเหลืออีก2ซองฮะ เปิดให้หมดเลย ซองเก่าค้างไว้อยู่ คือไม่มีสีเลยนะ ผมเปิดทั้ง player pick เปิดทั้งโอซิเมนกับสโตนเปิดทั้ง player pick เปิดทั้ง 85 เลยเนี่ยนะครับ ไม่มีเลยฮะ โอ้ อันนี้เราหยาบอยู่เหมือนกันหยาบอยู่เหมือนกัน ผมเอาสโตนกับเอาโอซิมเฮนมาย่อย แล้วก็เนี่ยคือตัว Team of the Season น่ะมันไม่มี rate น้อยหรอกนะ มันมีแต่ rate สูงๆครับ ทีนี้พอมันมีแต่ rate สูงๆอ่ะเราก็ rate ล้น 84 ออกไปได้เลยใช้แต่ 83 พอทั้งหมดได้ไหมเอาการ์ด 84 ออกให้หมดเลย นี่คือ 85 คูณ 5 นะครับใส่แค่ 83 พอ ปุ๊บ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 โหใส่ 83 ยังล้นเลยพอผมเติม 88 ลงไปอ่ะดีผมจะได้หาทางใช้ 82 บ้างนะครับน่าใช้อีก2ใบ3ใบเลย ไม่ต้อง 82 ด้วย แล้วแต่เลยแต่ผมว่านี่ก็ไม่คุ้มจริงๆอ่ะแต่ผมขี้เกียจละจะได้เปิด 85 ต่อดื้อไงหวังว่ามันจะ work ไม่ใช่หวังว่ามันจะมีการพิเศษโอ้โห5ซองนะ5ซองเลยนะ ผมว่า Exchange ผมชักจะ ล้นๆแล้วอ่ะเนี่ย Exchange ผมมี 89 มีอะไรอีกซองผมยังเหลืออีกเกือบ500ซองเนี่ยครับเจ้า Exchange แบบโคตรล้นเลยอ่ะพี่น้องอ่ะนี่ 85 ยังทำนี่อีกเนี่ย84 Player Pick นี่เก็บเอาไว้ตัวซ้ำย่อยไม่ได้ดีกว่าใช่ไหมครับ แล้วถ้าผมเอาไอ้การ์ดซ้ำอีก 3 ใบลงมาเนี่ย แล้วก็เอา Team of Season ลุโซที่เหลือ 81 ได้ไหมโอ้ไม่ได้ไม่ได้หยาบไปการ์ด 82 ก็หมดได้เหมือนกันนะทุกคน แต่คือผมไม่ค่อยย่อยตัวมั่วไงผมไม่ค่อยย่อยตัวมั่ว ผมใส่ 83 มาสักใบหนึ่งแล้วกัน แล้วก็เนี้ย 82 คือไอ้ extension ที่ผมใช้อ่ะมันดีตรงที่ว่ามันมีจุดทศนิยมอยู่ให้ดูอยู่ข้างบนเห็นปะผมพอจะกะได้ว่า จะใช้อะไรขาดอีกเท่าไหร่ นี่ผมเปิดหมดเลยนะเนี่ย เปิดรวม 2 วันที่ผมไม่ได้มา stream ด้วยอ่ะ ไอ้85เนี่ย มาแล้วแล้วเป็นทางด้านของบอย่า มันยังมีบอย่าที่นี่อีกเหรอ นะไปดูของคุณอาร์มดีกว่าจัดมาให้อีกเช่นเคยครับกับ 82 Player Pick ของใหม่ 50 ซอง แต่เดี๋ยวเราเปิดซองน้ำจิ้มก่อน เปิดซองเจิมก่อน ซอง 84 นี่โอ้โห ไม่84ผมก็ไม่มีสี แต่หวังว่าคุณอามจะมีสีไงปึ๊บปั๊บปึ๊บอุ้ยนั่นไงครับมาแล้วครับกุ๊กกูหนึ่งคนไหนเขาบอกอาจจะไม่มีสีแต่คือผมแตกคนดูผมจะรอดมาแล้วหนึ่งกุ๊กกูสีหนึ่งแล้วนะผมไม่มีเลยสีอ่ะคนดูมาแน่นอน <laughs> รีบกดเดี๋ยวอย่าดูนานไปครับระเบิด82ครับแบบไปแบบรัว84ระเบิดนะระเบิดก็คือต้องเร็วอย่าดู skip อย่างเดียวปึ๊บมีคนเจิมผมว่ามาสัก2ครับสัก3ครับผมเห็นด้วยผมว่าเดี๋ยวมาอีก2ขี้เหร่สุดๆคือมีแค่1ขี้เหร่สุดๆคือมีมาแค่อีก1แต่ผมว่ามาอีก2ย้ำขี้เหร่สุดๆอะมาอีกแค่1มีคนบอกถ้าเคโปได้อัพจ่าย99จะเก่งขึ้นไหมบวกเพซายก็ไม่ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะตอนผมเปิดแพ็คผมคุยให้ฟังไปด้วยเลยแล้วกันเพราะผมไม่ได้มารีวิวเคสโปใช่ไหมผมทำไมถึงมองผมมองว่าเคสโปไม่คุ้ม1ล้านกว่าเพราะว่าถ้าไปมองเรื่องการหม่งแม้ว่าจะมีเอเรียลแต่คุณทำด็อกบาร์ได้ในราคา 700,000 คุณไปมองเคสโปต่อให้เคสโปอัพเต็มเลยผมให้ทุกคนเม้นตอบเลยว่าเคสโปจะหม่งสู้ด็อกบาร์ได้เปล่าถ้าอัพเต็มนะแล้วมีเอเรียลเหมือนกันตัวก็เล็กกว่าด็อกบาร์ถูกไหมคำตอบคือผมคิดว่าเคสโปหม่งสู้ด็อกบาร์ไม่ได้อ่ะเพราะฉะนั้นเอเรียลที่มีมากับแพงกว่าด็อกบาร์ประมาณ 500,000 ความคุ้มค่าอยู่ที่ไหนครับอ่ะตอบกันแบบโง่ๆเลยวิเคราะห์ง่ายๆเลยวิเคราะห์แบบไม่ต้องมีผมก็ได้คือมันแพงเดี๋ยวก่อนนะครับผมลืมไปผมเปิดเพลงในแพลตฟอร์มนี้มันไม่มีลิขสิทธิ์ครับแต่ว่าถ้าผมเอาคลิปนี้ลง YouTube โดนลิขสิทธิ์ครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าผมไลฟ์อยู่ที่ไหนผมก็ไลฟ์อยู่ที่แพลตฟอร์มซูปนะครับลิงก์ก็อยู่ใต้คอมเมนต์เสมอสามารถติดตามกันได้ 7 CM โคตรเยอะ แล้วคนนี้บางคนก็บอกว่าพี่โอ้88มันคุ้มอยู่นะคุณอามมันอาจจะไม่ walk เอ้ยไม่สีแต่มันสีมัน walk เยอะอยู่คำถามที่2แล้วเคสโปล่ะพี่มันก็วิ่งเร็วไงมันเป็นสไตล์วิ่งเร็วโอ้89แต่ผมว่าเคสโปก็ไม่ได้คล่องปือเท่ากับตัวภาคพื้นที่มันเป็นสายเลี้ยงเคสโปไม่ใช่สายเลี้ยงจ๋าแล้วถามว่าวิ่งเร็วไหมวิ่งเร็วดีแต่ว่าในราคานั้นเนี่ยทุกคนลองไปไล่ดูสิราคานักเตะมันเหลือเท่าไหร่กันแล้วตอนนี้ราคาไปลองไล่ดูตัว Team of Season เนี่ยไปลองไล่ดูว่ามันเหลือราคาเท่าไหร่กันแล้วไม่มีสีนะคุณอาบอกอย่าล้อเล่นกับดวงผมผมก็ไม่ได้ล้อเล่นมันผมอยากได้อีกสีนึงอะราฟาเอลเลอานี่คุณนามได้ทั้งเราตัลโลได้ทั้งเลอาอะมันมาผิด week หมดเลยกุนโดกัน จะสีมาใบเดียวเลยแล้วมันเป็นสีซ้ำด้วยอะไร ขอร้องขอให้เขาอีกสีหนึ่งขอให้เขาอีกสีหนึ่งครับนะขอให้เขาอีกสีหนึ่งขอให้เขาอีกสีหนึ่งผมว่ามันต้องมานะวินาทีสุดท้ายมันต้องมาอีกสักสีหนึ่งหุ้ย ลืมเลือก85ไม่เป็นไรไม่ซ้ำไม่ซ้ำลาปอสก็ไม่ค่อยมีการพิเศษเท่าไหร่ยังเป็นชุดภาพแมนซีอยู่เลย85มันก็ได้ rate ย่อย rate exchange สูงอยู่ครับแต่ว่ามันไม่มีสีครับมันไม่มีสีครับโอ้โห น่าบอกอย่าล้อเล่นกับดวงผม เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา มันมาใบเดียวเองอะแต่มันมาจาก 84 ถือว่า 82 ยังไม่มีสีเลยท่านผู้ชม มันต้องมีสีสักใบหนึ่งผมถึงจะยอมแบบยอมสบายใจได้เพราะว่า rate walk มันเยอะใช่ไหมเนี่ยโมราต้าการ์ดพิเศษอะควรมีนะผมว่าถึงแม้จะไปด่าน้องมันยังไงอะน้องมันก็ติดทีมชาติบ่อยอะมันไม่มีใครละเดปายที่หลุดมาแจกฟรียังดีกว่าตอนนี้การ์ด SBC พวกกองหน้าคูลิบาลี่ โอ้ ตายแล้ว เหลือแค่เพียง 4 ใบเท่านั้น ผมไม่ skip ก็แล้วกัน ผมจะค่อยๆดูการ์ดที่ค่อยๆเปลี่ยนร่างเป็นสี โอ้โห จะเปิดนี้ไม่เปิด เปิดอันนี้แทน ไม่นะ oh shit แล้วใบสุดท้าย ไม่มีอะไรมีแต่ walk out นะครับ โอ้ การ์ดสีมาซ้ำใบหนึ่งครับ แต่ก็ยังมีสีอยู่ 84 ผมซื้อไม่มีสีเลย แต่ดวง 82 นี่ เหลืออีก 4 ใบครับเขาทำไว้ล้นกว่า 50 โอ้ยสามใบสุดท้ายครับ เดี๋ยวผมจะไปอ่านเมนต์แล้ว เซนซิโอก็น่าจะเป็นตัวที่ดี ถ้ามีการ์ดดีๆมา สีมาหน่อย โอ้โห เรียบร้อยครับ นี่ขนาดว่าช่องแชทก็ยังช่วยเม้นบอกนะว่ามันต้องมีสีมาอีกสักใบหนึ่งครับ แต่มันไม่มีครับคุณอามครับ โอ้